พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะพี่น้อง ทั้งลาวแล้วก็ทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ จัดหมูกระทะมื้อนี้จ้ะพี่น้อง บรรยากาศฝนตกรินๆ เนาะ บรรยากาศเย็นสดชื่นเลยจ้า มากินหมูกระทะนำกันจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยว อันนี้ก็กำลังลาด มันก็ยังบ่ทันได้สุกปานใดเด้อจ้ะพี่น้อง เอ็มผักเฮา ผักกินหมูกระทะเฮาก็สิมีวุ้นเส้น ผักกาดขาวจ้ะพี่น้อง เห็ดเข็มทอง แล้วก็ผักบุ้ง แล้วก็บัวละพาเนาะจ้ะพี่น้อง ผัก อันนี้ก็คือเนื้อหมูเนาะ หมูกระทะ มันก็สิมีหลายอย่างรวมกันนะจ้ะพี่น้อง สิมีเล็บมือนางพร้อม แล้วก็ <laughs> หมากไหหลำหมู แล้วก็ตับหมู แล้วก็มี 30 กีบนำจ้ะพี่น้อง มีหลายอย่างจ้ะพี่น้อง รวมกันเนาะ รวมกัน อันก็คือน้ำจิ้มมันจ้า ออนอาก็สิบ่ได้นั่งกินโชว์พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ เพราะว่าคนนั่งถ่ากินก็มึนตาเมากลืนน้ำลายจวดจวด <laughs> ก็เลยว่าสิบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่ผักเฮา ผักกินหมูกระทะจ้า ดูมาดูนูมาดูมาดูมา มาใส่ต้นนี้ แวบวับ มาจ้ะพี่น้อง ลงมือ จวดจาดฟาดบึ้มเลยจ้า ขอบคุณหลายๆ เลยจ้ะพี่น้อง มากดติดตามให้เป็นกำลังใจเนาะ ออนก็ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้แหละเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า มาเลย มากินหมูกระทะนำกันเนาะ อันนี้ โอ้โห ไม้ตะเกียบ ไม้ตะเกียบ ชวับ ชวับ นี่ยังบ่ทันได้สุกปานใดจ้ะพี่น้องจ้า นี่ เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งใกล้ๆ โอ้โห สุดยอดเลยจ้ะ ไปแล้วจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า บ๊ายบาย